สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็พาทุกคนนะคะ มาอยู่กันที่โรงเรียนร้างแห่งหนึ่งนะคะ ที่เขาว่ากันว่ามีสิ่งบางอย่างนะคะพิลึกพิลึกแปลกๆอยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปพิสูจน์กันค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้พาทุกคนมาอยู่บนตึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆตึกกันดีกว่าค่ะ เฮ้ย ฮะ ช่วยด้วยช่วยด้วยพระผีผีผีช่วยด้วย ช่วยด้วย บุหรี่ไฟฟ้ามองดูเผินๆ เหมือนไม่มีอะไรให้กลัว หน้าตาก็ดูไม่มีพิษมีภัยอะไร แต่ส่วนประกอบนั้นมีทั้งโลหะหนัก สารนิโคติน สารประกอบอันตราย โพรพิลีนไกลคอล กลีเซอรีน สารประกอบอินทรีย์ สารปรุงแต่งกลิ่นรสและอื่นๆ บางตัวอาจทำให้ปอดอักเสบรุนแรง อาทิ วิตามินอี อะซิเตต บุหรี่ไฟฟ้า น่ากลัวกว่าผี
ถึงหน้าตาจะดูดี แต่โทษที่มีอาจจะยังนะ